สวัสดี ไม่รู้เขามาร้องเพลง นี่ค่ะ อยู่กับช่อง Fah little smile วันนี้เราก็จะมาออกเดทหนึ่งวันกับใครไม่รู้แต่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน นี่ได้มาแล้วได้
A few minutes later.
เดี๋ยวเราไปซื้อของกัน ถือให้หน่อยค่ะ โอเค ไปซื้อของกันฟ้าจะซื้อชั้นวางของแล้วก็ซื้อถุงเอาไว้ใส่ของด้วย คริสต์มาส เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ด้วยนะอุ๊ยบอกหมดแล้ว
슬쩍슬쩍 바라만 보고 있 네.
อื ม น่ารักเท่าไหร่เท่าไหร่
벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아
เอานั้น
버렸어.
อืมงั้นเราซื้อนี้ก็ได้
이 번엔 다른 것 같아.
ตัดสินใจเอาอันนี้ดีกว่า เพราะว่าฟ้าจะไปใส่พวกกำไลแล้วก็ที่มัดผม นี่แยกๆกัน งั้นอันนี้ไม่เอาเนี่ย เอานี้ <laughs> ค่อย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 
거리는 가슴
มาเดทก็ต้อง ต้อง อันนี้แหละ <laughs> คือพี่จอ เราเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมยกโบยกโบนี่น่ารัก มีหลายอย่าง เอาอันไหน หนูเอาอันนี้ดีกว่า เราจะเอาอันนี้
คิดมากสิ
ไม่ เออว่ะ ไม่เกี่ยวอ่ะ เลยพี่จอนเอาไป เฮ้ย หนูเป็นกวางดีไหมสวัสดี <laughs> เบอร์ใหญ่ แล้วก็นี่ อันนี้ไม่รู้จะใส่ผมทันไหมปึ๊บปึ๊บก็แกะผมนะคะทุกคนแบบนี้ เอ้า
ต้องมองกล้องไหม
돌아볼지도 몰라.
เอาทำไง เอาเร็ว
상상만 으로 는 안 돼.
มองกล้องนั้นเลย
그건 안 돼.
ทุกคนดูพี่จอร์จรูปหลังโอเค นี่ได้มาแล้วน่ารัก นี่เหรอ
ใช่
นี่แล้วให้หนูเก็บหน้าวันนี้ไว้
ใช่
지 말아
เขาทำน่ารักกว่า
깨지
เราจะงับไปมั่วซั่วแล้ว โอเค
진지해요.
มีงานด้วยวันนี้
ตอนไหนนะงานอยู่ไหน
มีงานโอ้ยไม่รู้เขามาร้องเพลง เดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่กัน บ๊ายบาย อีจัง อืม คริสต์มาส สวยไหม นี่จับมือนะ
ถ่ายมาให้หน่อยครับ
ครับ
A few minutes later.
ได้แล้ว
งานหมด
เขาสั่งมาแก้วเดียวนะเพราะว่าฟ้าน่าจะกินได้ไม่เยอะเพราะว่าฟ้าไม่ค่อยฟ้าไอนะคะ
ไม่ให้กิน
อืม
กินไม่ได้คนป่วย
อะไรนะ
กินไม่ได้คนป่วยกินไม่ได้
หนูก็จะกินอยู่ดี
사랑에 빠진 것 같아.
เอ้าหนูขอโทษ เออหนูทำแต่เอ้า เออ เอา อุ้ยมีการดึงให้ด้วยครับคุณ พี่พนักงานน่ารักมากอุ้ยหน้าชมพูเพราะอะไร <laughs> ไม่เล่น
อืม
เราก็โชว์ความหวานได้ประมาณหนึ่งแล้วแหละเนาะ
หวานตอนไหน <laughs> มันไม่หวาน
อืมทำไมต้องหวานแค่ไหนเลย ดูบรรยากาศ feel ดีมาก หนาวไหมคะ หนาวไหม ฟ้าถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่า สรุปเรามาเดทหรือว่าเรามารีวิวคาเฟ่แต่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้มาพักผ่อนอุ้ยผมไปกัน เขาจะสวยไหม
나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는
เป็นช่วยแชร์ ร้องเพลงคริสต์มาสหน่อยคริสต์มาส มานี่ มาให้พี่จอดนั่งดีกว่า นี่ feel ดีควรนั่งนะคะมาเร็ว มีหล่อไหม อุ้ย <laughs> จิ้มผิดนะจิ้มผิดค่ะจิ้ม เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอา
โชว์หวานนิดนึงหนึ่งสอง พี่จอเร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ
บรรยากาศดีมากพี่จอชอบไหมวันนี้
ไม่ได้กูดมาก ชอบมาก
ชอบไหมชอบใคร
ชอบ
ไปแหละ